สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจหมอปลาใช้บ้านพักบนเนื้อที่ ห้า ไร่ เป็นที่ช่วยผู้ป่วยไร้ที่พึ่งฟรี ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นมือปราบสัมภเวสี ได้ใช้บ้านพักบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ในพื้นที่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ช่วยเหลือ ดูแล รักษาผู้ป่วย ไร้ที่พึ่ง ได้เข้ามาอยู่ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หมอปลาเล่าว่า จุดเริ่มต้นที่ทำให้ตนเองมารักษาคนป่วย เพราะครั้งหนึ่ง ตนเองเคยเจ็บป่วยมาก่อน และหาโรคไม่เจอ ในทางไสยศาสตร์ก็ช่วยไม่ได้ จากนั้นได้ค้นพบอะไรในตัวเองบางอย่าง จึงเริ่มช่วยเหลือคนที่เจอแบบเดียวกัน เรื่อยมาจนซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวที่บ้านกว่า สองร้อย คน แต่ละคนมีอาการป่วยแตกต่างกันไป หลายคนไม่มีที่พึ่ง หลายคนหมดทางเยียวยารักษา ถูกญาติพี่น้องนำมาทิ้งไว้ แต่ตนเองก็ยินดีรับเข้ามาดูแลรักษาหมด โดยไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใครขอเพียงแค่เป็นคนดี คือถ้าคนไหนมันแย่มาก เราก็ยินดีที่จะให้พักที่นี่ บางคนไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีที่อยู่ เราก็ให้มาพักที่นี่ จนกว่าหาย จนกว่าทำงานได้ปกติ ไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ไง คือเราน่ะ ไม่เลือกเลยนะ บางคนมาไม่มีที่อยู่ เราก็ให้อยู่ เราไม่เคยเลือกปฏิบัติว่าเคสนี้ เคสนั้นจะต้องเป็นคนจน คนรวย ขอให้เขามีสามัญสำนึกของการเป็นคนดี พอจากคนชั่ว แต่ถ้าสำนึกแล้วว่าเป็นคนดีเราก็ช่วย หมอปลาได้พาทีมข่าวเดินสำรวจบ้านพักบริเวณโดยรอบ ซึ่งแบ่งเป็นหลายส่วน ทั้งที่นอน โรงครัว เราพบว่าภายในบ้านมีคนป่วยด้วยโรคต่างๆ ตั้งแต่อาการหนักสุดเดินไม่ได้ บางก็มีอาการคล้ายคนป่วยทางจิต เดินไปเดินมา ส่งเสียง โวยวาย หลายคนที่ได้พูดคุยด้วยยอมรับว่าไม่มีเงินไปรักษาตัว เมื่อรู้ว่ามาหาหมอปลาจะไม่ถูกทอดทิ้ง จึงเดินทางมา นอกจากนี้หมอปลายังเล่าว่าตนเองไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคเงิน เพื่อนำมาช่วยเหลือ โดยเงินส่วนใหญ่ที่นำมาช่วยในการดูแล ก็เป็นเงินของน้ำฟ้าภรรยาที่ผ่านมา มีหลายคนอยากให้เปิดรับบริจาคแต่ก็ไม่ทำ ส่วนการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ แต่ละครั้งทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวก็ไม่เคยเรียกรับเงิน ซึ่งผู้ที่อยากช่วยเหลือหากนำไปสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยก็จะรับไว้ ทั้งนี้ ผ่านมาการช่วยเหลือของหมอปลากลายเป็นข่าวโด่งดัง แต่ละครั้งก็มีคนที่เห็นด้วยและวิพากษ์วิจารณ์ โดยล่าสุดการเข้าไปช่วยเหลือ ผู้เข้ารับบำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่ง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี หลังรับการร้องขอจากสื่อมวลชนให้ช่วยลงไปตรวจสอบเนื่องจากพบว่า ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน รวมถึงยังมีพฤติการพฤติกรรมที่เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ เรียกรับเงินผลประโยชน์ กักขังทรมานทำร้ายทุบตีไม่ต่างจากขุมนรก แต่สุดท้ายกลับถูกดำเนินคดี ซึ่งยอมรับว่ารู้สึกจุกและท้อแท้ใจ แต่อนาคตจากนี้ก็จะเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนต่อไป ก็คือท้องานนี้ถือว่าท้อมากเลยเพราะเราช่วยเหลือคนเบ็ดเสร็จสามร้อยกว่าชีวิตแล้วนะ ใช่ไหม ที่เอาไปแอบไว้อีกน่ะ เราสามารถเปิดโปงขบวนการ ก็เหมือนการค้ามนุษย์ได้ออกมาคือ แต่พอเราเจอแบบนี้น่ะ เราจุก ความคืบหน้าล่าสุด แจ้งจับหมอปลา ตำรวจแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทหมอปลา ปมผลประโยชน์วัดท่าพุ เจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ แจ้งข้อหากับหมอปลาปมผลประโยชน์วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี สืบเนื่องจากกรณีที่หมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรขาว ได้นำทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ และทีมงาน ไปนำผู้เสียหายที่ศูนย์บำบัด วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัด ในข้อหาค้ามนุษย์ เนื่องจาก ได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มอดีตผู้บำบัดว่ามีขั้นตอนการบำบัดและรักษาไม่ถูกต้อง ไม่ถูกสุขลักษณะ มีการทำร้ายทรมานร่างกายและจิตใจ โดยการให้อดอาหาร และมีการเรียกรับเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึง ได้มีการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ แจ้งข้อหากับหมอปลาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นผู้นำผู้ติดสารเสพติดไปบำบัด กำลังรวบรวมหลักฐานจากสื่อโซเชียลต่างๆ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับหมอปลา ทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เผยว่าตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหายและความอับอายที่ถูกหมอปลากล่าวพาดพิงถึง ในทางที่เสียหายถึงได้มาแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับหมอปลา โดยการแจ้งความดังกล่าว เพื่อต้องการดำเนินคดีกับหมอปลาที่ให้ข่าวด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่มีพื้นฐาน ของการศึกษาข้อเท็จจริงที่ชัดเจน แล้วให้ข่าวทำให้เสียหาย โดยต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม ข่าวที่มีการกล่าวอ้างกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากคนป่วยที่ต้องการเดินทางไปบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรี และให้ข่าวในลักษณะว่าตำรวจมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสา มาแสวงประโยชน์ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างไร และ ต่อไปพนักงานสอบสวนก็จะได้แจ้งให้หมอปลามารับทราบข้อกล่าวหา และสอบปากคำต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลาแท็กทีมทนายความนำหลักฐานยื่น ดี เอส ไอ ตรวจสอบขบวนการศูนย์บำบัด หมอปลาพร้อมกับทนายความนำหลักฐานยื่นให้กับ ดี เอส ไอ ให้ตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องขบวนการ ส่งผู้ติดยาเสพติดไปบำบัด วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี ยืนยันเตรียมพิจารณาฟ้องกลับบุคคลที่ดำเนินคดีกับตัวเอง ทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ทนายความ พร้อมด้วยนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา ครอบครัวผู้เสียหาย พร้อมพยานหลักฐาน อาทิสลิปการโอนเงิน คำให้การของผู้เสียหาย และภาพถ่ายไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน คดีพิเศษ ชำนาญการพิเศษ กอง คดีการค้ามนุษย์ เพื่อตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่เกี่ยวกับขบวนการส่งผู้ป่วยบำบัดที่วัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี อาทิ วัด ตำรวจ และจิตอาสา ส่วนที่เคยไปร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบปรามในเรื่องเดียวกันนี้ และมาร้องต่อที่ ดี เอส ไอ อีก ก็เพียงมองว่าเพื่อให้หน่วยงานรัฐตรวจสอบเป็นคู่ขนานกันไป เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยืนยันไม่ได้กล่าวหาหรือจับผิดเจ้าหน้าที่ นางจิต วงเล็บ นามสมมุติ แม่ของเอ หนึ่งในผู้บำบัด เปิดเผยว่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวเองเดินทางมาที่ค่าย ศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่ เพื่อตามหาลูกแต่ไม่พบ สอบถามทราบว่าลูกชายยังไม่ได้ถูกช่วยเหลือ ออกมาพร้อม สองร้อยห้าสิบสี่ คนที่ขึ้นรถทหาร ในคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจาก มีพระรูปหนึ่งพูดข่มขู่ว่าไม่ให้ขึ้นรถไปกับทหาร และนำผู้บำบัดจำนวน สิบเอ็ด คน ไปขังไว้หลังวัด จึงขอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดที่ตกหล่น อยู่ภายในศูนย์บำบัด จนล่าสุดได้เจอหน้าลูกชายแล้ว ยอมรับว่าตกใจมาก เนื่องจากลูกชายตอนส่งเข้าไปบำบัดน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม แต่ตอนนี้ เจอหน้ากันน้ำหนักเหลือ หกสิบ กิโลกรัม เป็นแผลเต็มตัว ถูกทุบตีทารุณและกักขัง มั่นใจว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือพระและเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดส้ม ด้านหมอปลาบอกว่า เจตนาที่เข้าไปต้องการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน แต่กลับถูกกลุ่มบุคคลนำกฎหมายมาเล่นงาน แต่ส่วนตัวไม่ได้กังวล และจากนี้มีแนวคิดจะฟ้องกลับบุคคลที่จะดำเนินคดีกับตัวเอง แต่ขอศึกษาถึงรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนยอมรับ ขณะนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจทั้งนี้ หลังจากยื่นหนังสือที่ ดี เอส ไอ แล้ว ทนายความและหมอปลาจะยื่นหนังสือที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ให้ช่วยตรวจสอบอีกหนึ่งช่องทาง